ตาตายครับ
ห่วย
ห่วย
ห่วยไปมือเดียว
เป็นหยังล่ะนี่
ย่านไปตาตายครับย่านเข็มเอา
แล้วเขาแก่อยู่ผู้ให้อีเรื่องเนี่ยปวดได้สินะห่วยต้องอยากต้องอยาก
อุ้มอุ้มแม่อุ้ม
อุ้มอุ้มนะ
แม่อุ้ม
อันนี้อยังมากวนจะมาไก่
ขึ้นแล้วแล้ว
จะมาไก่ด่างหี
บอกใกล้ดอกขึ้นไป
ห่วย
จะมันเข้าอย่างเงี้ยไข่เขาบ่เว้นได้ขาอย่างเดียวเด้
บ่ยันตรงที่ยันสุดเลย
เนี่ย
อย่างนี้
ยังสิ
นับขาได้นี่
อืม
ห่วย
ก็โคตรยันเนาะ
ลงมาล่าสุดทุกคนตอนนี้เพราะตอมป่วยย่านเข็มฉีดยาด้วยเดี๋ยวนี้ ลงมารับรองว่าได้ฉีดแท้ละ
โอ้ยเอาอีกบาทอยู่
เอ อ คือว่าเศร้าล่ะสะเป็นไหนคือหน้าเหลืองเอ็ดไอแม่อยู่ค่ะ
โอ้อยากไม่มีทำมาแม่เขียวอะ
ไปผู้สาววัดความดันหา
แม่เขียว
อีหยังคือได้มานั่งสะพอเสวะ
เป็นไข่เขาเป็นไทย อยู่เฮือนสิตายสิตายมาทามาหาหมอบ่อยากลงหอดรถย่านหมอฉีดยา นายครับอยู่ได้รับคน
อิหยังคือเป็นจั่งซั้น
ฉีดยาฉีดยา
ฉีดแขนฉีดหยังว่าดอกอันนี้ฉีดสะโพกหม้องมันเจ็บเพิ่นว่าจุ๊บเดียวก็หายนะวันนั้น
ดึงฟาดลงมาเลยได้ขั้นมันไปเอา
ขอทำท่าหาบัตรแล้วเบิ่งบัตรเปิดออกก็เห็นแล้วในกระเป๋า เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบนี่อยู่ วัดความดันพี่น้องเดี๋ยวมาดูหลังจากที่ฉีดยาแล้วจะเป็นยังไง
ตาตายครับ
ห่วย
ห่วย
ห่วยไปมือเดียว
เป็นหยังล่ะนี่
ย่านไปตาตายครับย่านเข็มเอา
แล้วเขาแก่อยู่ผู้ให้อีเรื่องเนี่ยปวดได้สินะห่วยต้องอยากต้องอยาก
อุ้มอุ้มแม่อุ้ม
อุ้มอุ้มนะ
แม่อุ้ม
อันนี้อยังมากวนจะมาไก่
ขึ้นแล้วแล้ว
จะมาไก่ด่างหี
บอกใกล้ดอกขึ้นไป
ห่วย
จะมันเข้าอย่างเงี้ยไข่เขาบ่เว้นได้ขาอย่างเดียวเด้
บ่ยันตรงที่ยันสุดเลย
เนี่ย
อย่างนี้
ยังสิ
นับขาได้นี่
อืม
ห่วย
ก็โคตรยันเนาะ
โอ้
ย่านคักย่านแน่ย่าน
เจ๊ขาด
เป็นไหน
เจ๊ขาดเออน้อยวันเจ๊ขาดหมอกับแม่เก่งคักเว้ยหมอกับกูคักเนาะ
หมอกัดแบบดีแบบเลิศ
มาแบบนอนลง
หมอวังไหน
นอนลง
เดี๋ยวนี้
บ่ตายดอกมันว่า
ให้เวลาทำใจหาที่เลย
นอนลงเดี๋ยวนี้
เป็นไงบัดนี้มีซีรีส์บ่เอิ้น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 ก็ก็
หนึ่งหนึ่งเออหนึ่งหกหกเก้าบอตายอยู่ว่าสันว่าเลิศหมอนัมเบอร์วัน ปากเก่งเลย
นี่ล่ะพี่ดองหลังจากที่ไปฉีดยามาแล้วนะคะ เออ
แล้วหมอเลิศหมออย่างเลิศค่ะ
แล้วแล้วเลิศอีหลี
ซุ่มเว้าอย่างยากคนไข้เว้ายากต้องเจอหมอแบบมูซี
ห่วย
นอนลงเดี๋ยวนี้
เกิดมาเคยฉีดยาสองเที่ยตอนเป็นน้ำหนักกัน ติงบ่ได้เนาะ
นอนลงเดี๋ยวนี้หมอว่าเพิ่นบ่อยากนอนบ่อยากฉีดยาเขาว่าฉีดเลย
เลิศ
นะครับแห้งไว้
บ่ยอมนอนหมอว่านอนลงเดี๋ยวนี้ว่าซั่นหมอว่า
ตอนอยู่บ้านเป็นไหนแม่
หมอเลิศ number one
เอ็นลงที่ล่ะพ่อ
ตอนอยู่บ้าน ตอนอยู่บ้านไก่หอดอันขี้หนีหอดว่าเศร้า
มีแต่สิตาย มีแต่สิตายอยู่เฮือนนั่นเอ้ยสิตายแล้วมือตีนซ่าเบิดแล้วปัดสิฮอดคลินิกเศร้าละเมื่อบ้านโลดว่าซั่นเว้ย
เขาจะฉีดยาให้
มันเป็นเทียเพราะว่าคน
เป็นของบ่ได้ฮีหมอเป็นเขาว่าเป็นของเขาไปหาหมอไปรักษาให้มันเศร้าเจ้าของมาใกล้หมอมีแต่สิเมื่อ
ผมบ่ได้กินน้ำบ่ได้กินข้าวกินหยังมันก็เมื่อยมันก็ซ่าเบิดเนาะนี่มาก่อนเอา
แต่คือว่านางต้องตรงกับว่า
ก่อน
หมอเลิศเต็มสิบไม่หัก
เลิศคนไข้ก็เลยจะหายแมันบ่
เออ
ตอนแรกว่าบ่ฉีดบ่
บ่ฉีดเท่านั้นแหละว่าฉีดรวดเพิ่นย่านเข็มฉีดยาหมอก็เลยใส่ไม้แข็งบาด
นอนลง
นอนลงหมอว่า เลิศ number one
คนดื้อพี่น้องวันนี้ป้าป๋าก็หลังจากที่กลับมาจากกรุงเทพเพื่อนนั้นท้องเสียพร้อมแล้วก็เป็นไข้พร้อมพี่น้องเพิ่นว่ามือซ่าแขนซ่า แฟนเพิ่นก็เลยสิพามาฉีดยาใกล้ฮอดคลินิกเฮ็ดจั่งใดจั่งว่าเซาแล้วว่าซั่นตัวค่ะ
จะไปส่งไว้ก็พอได้บัดมื้ออื่นนึงสิมาหับเอามื้อไหมล่ะ
หาคนขับรถใหม่รถ
โป่งตัวเนาะผู้ใดสิตัดใหม่
ว่าเราตัดเด้ตัดเองแล้วนี่ตัดได้ผือไปนั้นปง
สวัสดีค่ะสวัสดี
ผิว
FC ทุกคนนะคะ
มันตายเลยดิ
มันบ่ตายมันแก่
มาแล้วเรา
มาเร็วๆ
ไม่ ยางก่อนยางก่อนนะมาก่อนโอ้
ไม่เป็นไรค่ะ
เอา
เมียก็ย้านแต่ผัวย่างมาเลย
งดน้ำหมดเลย
ไปเปิดไฟหน้าบ้านในเปี้ยงเกียด
เหมือนเราอยู่ผู้เดียวเราเนาะคือได้เปิดได้ต้นเขาเขาไปล้าง
เปิดตรงไหน
ข้างบนน่ะลูก
บ้านลูก บอกเขาไปล้างบ้านหน้าบ้านเราบ่ได้เปิด เขาไปประตูล้างบ้าน
เอาหน้าบ้านไม่ได้เปิดสมพอเปิดแล้วเนาะเพิ่นสิบ่เปิด
แล้วมาเปิด ประตูเปิดก็เปิดเขาประตูอย่างอย่างเดียว
ดูหลัง
เขาเขาไปเลยโอ้
นั่งนั่ง
ก็น่าบอกว่า
กินข้าวแล้วบ่พอเราพอดีกินข้าวมันไก่ตุละอันครับต้องเอามาเทียบซุป
ก็เหมือนตัว
เป็นไข่ท้องเสียห้องกระพ้ามาก
ทำทางสิ
นี่ทำท่าอหย่างคือหยังสั่น
โอ้ย
คือว่าทำทา
หมุนหมุนทางนางหอมเลยค่ะ
เขียนเลยสู้กัน
สุกแล้ว
เดี๋ยวทำยังไง
นี่เราบอกเขา
นั่งอยู่
มาแล้วหน้าบ่
ก็มาเขา
มา
เออมาเขาเขาก็มา
หน่อยนี่เด้บ่วงมา
ไปนั่งก็ได้
กินโดน
กินก็ได้
ซื้อซื้อกับน้องมามา
กินข้าวมันไก่ก็บักเขียวก็อิ่มแล้ว
เป็นยังไงอะชอบวิ่งหรอบ่วิ่งคือเก่าบ่
คือจังไข่อยู่เหลือ
วิ่งก็อย่าออกไปนะ
ซื้อยามาให้กินเนี่ย
งานที่เขียวดีนะบาน
เดี๋ยวอยู่อย่าให้เริ่มเหลืองแล้วอย่างมันมุยปุ๋ยบ่ได้ปุ๋ยบ้านปุ๋ย
นี่ดิกูจะมีบ้านรถแล้ว
โอ้ยเสียดายมันไว้ใส่ต้นไม้เนาะ
หดคอหดหญ้าบ่
เออใส่ต้นไม้ปุ๋ยต้นนี้
มันเขียวบ่บัดนี้ต้นไม้
แตกแหนงแตกใบแล้วแตกยอดแล้ว
กินมากเลยแล้วเกดเอาไว้ให้แน่ด้วยเกดไปเอาจานมาให้แน่จานแล้วมันกินกินยาน้ำบ่
อยู่นี่เด้อบ้าน
เอาน้ำมาใส่ให้แน่ลุยไปเอาน้ำเลยครับน้ำใส่แกเดียว
ใส่เด้ก็ได้โอกาสใส่เด้
ได้ได้ได้
ไปในห้องตัวเปิด
ได้ไงกิโลไป
ก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
ได้กิโล
อยู่ผู้เดียวมองๆแม่
โอ้ก็ปวดหัวเนาะบ้านเนาะมันสิยาแก้ปวดหรือกินยาแก้หยังหน่อย
ๆเนี่ยเรายังไปกินเฮียนใหม่อยู่เลยยังไปกินเฮียนใหม่เฮียนใหม่เฮียนนั่นปูนอยู่
เอาใส่ขวดเนี่ยไม่น่าจะใส่ยา
อยู่นี่เด้อบ้านสามมื้อยังสิกลับมาเอา
ผมก็เจียวไว้หลายมือเถอะ
สิไปบ้านเมลีสิเอานั่นไปให้ยายบ้านเมเรียน เงินไปให้แม่เพิ่น
อืม
จั่งสิกลับมาหับเอาเอาสิกินข้าวบ่ล่ะ
ไม่ว่าเขากินเขาเลย
กินกินรถกินก้อนรถ
หน่อย
เอามาอีกอันช่องหนึงแค่แล้ว
มันเป็นจางๆด้วยว่ามันต้องเป็นสีนั่นแหม
มียาก่อนอาหารกินเด้อ
โอ้ยบ่ได้ป่วยปานนั้นดอกอืมอิหยังก็ดอกเดีย
กินกินหรือบ่กิน กินให้ดีป่ะ
มันบ่ควรนะ
ห่วย
ก่อนอาหาร
บ่ป่วยคือมือซ่าแขนซ่าบ่หมู่ <laughs> ไข่หมูพามา
อ๋อมันมันมึนหัวที่ว่าเป็นบ่ได้กินหยังเนาะมีแต่ถ่ายถ่ายอย่างเดียวเนาะมันก็แต่หมู่บ้านเนี่ยเรากินบ่บ่ได้กินบ่เกินถ่ายอย่างเดียวมันก็ลอยก็มีแต่ขับรถมาฮอดอยู่ทั้งไข่ไข่มานี่จักมื้อแล้วสี่มื้อห้ามื้อแต่ไปมื้อไประยอง มาซ้ำไก่เหงาที่ละบัดนี้
มียาก่อนอาหารกินยาก่อนอาหารนำ
โอ้ไปแล้วแต่มันคนป่วยดอกอิหยังวะก่อนอาหารคือหลายแท้
ก่อนอาหารมีสองอย่าง อันหนึงกินสองเม็ดอันหนึงกินเม็ดหนึ่ง
ก็ไปหาหมอป่วยโลดเนาะคันนี้บ่เป็นคนป่วยนี่
พ่อบ่กินบ่ก็บ่ทันหิว
หมอต้องหมอต้องตาหน้าเนาะ
ปลาเฮา โอเค
ห่วยฮะ.